เอาสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่าน กลับมาชมหน้างานของเราเหมือนเดิมครับวันนี้ วันนี้ ใกล้แล้วครับวันนี้โอ้โหดูร้อยเจ็ดห้าป๋าเหิม ไม่ไหว <laughs> อยู่ดากซอยเล่าเนี่ย ห้วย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 ถอยตำไมโครเด้อป๋าเด้อ จำเลย อืดอืดอืดโอ้โห อยู่ดากทรงให้เราเนี่ย ถอยลงไปก่อน ป๋า ถอยลงไป ถอยลงไปอีก ถอยลงไป ถอยลงไปอีก วัดวัด ดีดดากซอยเราเนี่ย เอามาเนี่ย ดีดหลังซอยเราเนี่ย โอ้ <laughs> อ่ามันอยู่ที่ลายมันอยู่ที่ลายครับมันอยู่ที่เหลี่ยมครับ <laughs> เขาเรียกว่าสมองมวยครับสมองมวย ไอ คิว มวยสมองมวยต้องอยู่ที่กางเกงสีเขียวครับ <laughs> เรื่องอึดเรื่องทนต้องอยู่ที่กางเกงสีฟ้านี่ครับ <laughs> เอา ดูไปครับเดี๋ยว ทีนี้มาดูของตะเปดครับจะไหวไหม เมื่อกี้ป๋าเหิมหกล้อครับไอไอ ร้อยเจ็ดห้าฮีโน่ครับ ทีนี้มาดูร้อยเจ็ดห้าของอีซูซูครับ จะต่างกันไหมนะ หกสูบกับห้าสูบครับอันนี้เป็นเครื่อง อ่าก็เครื่องไดเรกเหมือนกันครับผมตัวนั้นก็เป็นไดเรกนะครับไม่ใช่ common rail เป็น เจ โอ เจ็ด ซี ครับยังไม่ใช่ common rail ครับ นี่เป็น อ่า หก หก บี จี ครับหก บี จี หนึ่ง ร้อยเจ็ดห้าแรง หกสูบ โอ้ย เหียลงมัด มันใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้เบิดแล้ว พรุ่งนี้เสร็จแน่นอนครับ เฉพาะงานขุดเนี่ย วันนี้กว่าจะค่ำก็น่าจะถึงตรงนี้แล้วครับ อาจจะมอแล้ว งานไซโค้ง ปั่นไซครับ ไป <laughs> โอ้ยเป็นควายแบบนั้นก็ไม่ได้แล้วนะ <laughs> โอ้ ต้องได้ไปถอนต่อครับ ตะเป็ด แต่ว่าเฟืองจะเป็นรอบช้ากว่าครับ รอบช้ากว่าฮีโน่อยู่ ตัวนี้จะรอบเร็วกว่าครับ แหงสารวัตรคือตักน้ำขึ้นมา ดินตม โอ้สารวัตรคือเอา คือประกันไว้ปะ ต้องกันไว้นะสารวัตร ดินแถวนี้น้ำออกครับน้ำออกบ่อ ไปป้าไป นี่ <laughs> ดูมุมนี้ครับ ตรงนี้มันต้องขั้นเอาไว้ครับท่านสารวัตร ขั้นไว้นิดนึงครับ ถ้าไม่ขั้นเดี๋ยวน้ำมันจะขึ้นไปเยอะนะครับ ทำให้การทำงานของเราลำบาก โอ้ยมองเห็น ฝั่งฝันแล้วครับ มองเห็นหม่องสีแล้วแล้วครับ โอ้เขาท่อมาส่งครับ ท่อ พี วี ซี ท่อบังไฟล้าน ตรงนี้ก็พอแล้วล่ะดิน แค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวเอา แมคโครครับมาเขี่ยเขี่ยให้ สม่ำเสมอเท่าๆกันครับ วิวดีมากบนนี้ <laughs> โอ้ปลาเหิมขึ้นบ่ไหวครับ อืดอืดอืด อืด โอ้ ถอยลงไปก่อนป๋าถอยลงไปก่อน ถอยลงไป ถอยลงไป ถอยลงไปอีกก่อน โอ้ เอาอยู่ให้เราเนี่ย เรามาอยู่ที่นี่แล้วประมาณ ห้าวันแล้วครับ สี่หามือแล้วครับพี่น้อง ที่แรกว่าไอ้ตัวสระนี่ว่าจะให้สามวันเสร็จครับ สัตว์ไปแล้วสี่มือแล้วครับ สี่มือหามือแล้ว <laughs> บานปลายครับ เพราะว่าเจ้าของเขาก็เพิ่มเพิ่มปริมาณครับ เพิ่มเพิ่มงาน ถอยไหมบ่ไหว ถอยลงไปไหม ถอยไหมก่อน ถอยไหมก่อน ถอยไหม ถอยลงไป ให้มันได้ทาดีๆ พุ่งขึ้นมา ถอนต่อบ่ดี เออ เสียงเครื่องมันต้องเป็นแบบนี้ ถอยไหมอีก ถอยไหมอีก ไม่ไหว มาดันขึ้นมาดัน เดี๋ยวเดี๋ยว